Mitsubishi Triton 2.5 GLX เกียร์ธรรมดา ปี 2019 คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 11,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญเดิมและก็สวยทั้งคันด้วย ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 450,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี รับฟรีดาวน์ไปเลยค่ะผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันกับจอยเพชรคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจอยมีรถสวยๆมาให้คุณลูกค้าชมอีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็นเจ้า Mitsubishi Triton นะคะ 2.5 GLX นะคะ คันนี้ปี 2019 นะคะ กระซิบนิดนึงนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์เพียงแค่ 11,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะแล้วเป็นรถปีใหม่นะคะ เดิมๆทั้งคันปี 2019 นะคะ เดี๋ยวตามจอยมาชมกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะสวยงามแค่ไหนค่ะ
และ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟหน้ามีเป็นแบบ multi-reflector นะคะ มีโลโก้ของ Mitsu อยู่ตรงกลางค่ะ ตกแต่งดีไซน์โฉบเฉี่ยวสวยงามพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นยาง Bridgestone ทั้ง 4 เส้นนะคะ ยางคู่ตัวรถมาเลยนะคะ ได้ล้อแม็กมาด้วย แล้วก็กระจกมองข้างโครเมียมนะคะ กันสาดให้ทั้งสองด้านนะคะ กระจกเดิมๆมือจับโครเมียมค่ะ ตัวนี้เป็นตัวแคปเปิดได้นะคะ สบายๆเลย ภายในนะคะก็จะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ลวดลายสวยงามนะคะ เป็นสีทูโทนนะคะ ตัวนี้ภายในกว้างมากนะคะ แล้วก็ แคปเปิดได้นะคะ อย่างที่บอกไปนี่ค่ะ ข้างหลังนะคะก็จะมีเบาะนะคะสำหรับนั่งเป็นเบาะหนังนะคะ นี่นุ่มนั่งสบายแล้วก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานในครอบครัวนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ มีครบเลยวิทยุคู่ตัวด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้าด้วย มีเก๊ะใส่ของนะคะ ตัวนี้ มาดูด้านหลังกันนะคะสำหรับด้านหลังก็จะเป็น ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์สวยเลยค่ะ ตัวนี้ก็มือจับฝาท้ายก็เป็นโครเมียมพร้อมทั้งกันชนท้ายให้นะคะ สวยเลยค่ะสำหรับตัวนี้ แม็กไลเนอร์ก็เดิมๆเลยนะคะ นี่บ่งบอกถึงการใช้งานที่น้อยสุดๆค่ะ การใช้งานของรถคันนี้นะคะ จอยบอกเลยนะคะว่าน้อยแล้วก็รถนะคะ สวยเดิมทั้งคันแน่นอนค่ะนี่กันชนท้ายนะคะ เราก็มีให้นะคะสำหรับคันนี้ ไฟสวยมากเลยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ดีไซน์ไฟของเขาดูเท่แล้วก็ดูสปอร์ตมากเลยนะคะ ทางด้านของฝั่งของคนขับนะคะ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ อย่างที่บอกไป มือจับโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ กุญแจรีโมท1ดอกนะคะ เปิดมาภายในก็นี่ค่ะ เบาะสีทูโทนนะคะ ไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ นี่ความเดิมนะคะของเขาก็ ช่องแอร์นะคะ ดีไซน์สวยเลยนะคะ กระจกมองข้างควบคุมด้วยไฟฟ้านะคะ สามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสติกเกอร์นะคะ จากโรงงานนะคะ มีอยู่ครบเลยนะคะ นี่นะคะ กว้างมากเลยนะคะ รถสวยค่ะคันนี้บอกเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถใช้งานคันนี้ต้องเข้าแล้วนะคะ ครอบครองสวยๆแบบนี้เลยนะ วิทยุคู่ตัวนะคะ สามารถเล่น CD FM MP3 ได้มีช่องเสียบ AUX นะคะ ต่อ USB เกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะ ตัวนี้ช่องเก็บของวางแก้วน้ำอยู่ครบนะคะ ช่องเก็บของใหญ่ๆเลยนะคะ ก็จะมีช่องเสียบ USB นะคะ มีที่ชาร์จไฟ 12 โวลต์อยู่ข้างในด้วยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ประโยชน์ใช้สอยแล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ ถือว่าตอบโจทย์นะคะได้ดีเลยนะคะ นี่ เป็นที่ใส่ของนะคะ คันนี้นะคะพวงมาลัยแบบมัลติด้วยนะ แล้วก็พวงมาลัยนี่ก็จะมีแบบกรอบนะคะ เป็น เมทัลลิกนะคะ ตกแต่งให้ดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ ตัวนี้นี่เลย นี่ภูมิใจนำเสนอเลยนะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 11,377 เท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยที่สุดในร้านเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่ภายในก็นี่ค่ะสวยเลยนะคะ สำหรับนะคะวิสัยทัศน์ในการมองเห็นก็สวยเลยนะคะ นี่มีช่องวาง ช่องใส่แว่นตานะคะสำหรับเก็บของหรือเก็บแว่นตาได้นะคะ แล้วก็มีไฟในเก๋งมีที่บังแดดนะคะ นี่ถึง 2 จุดด้วยกันนะคะ นี่ด้านหลังก็กว้างเลยนะคะ ไปเที่ยวขึ้นเขาไปทะเลนี่สบายๆเลยสำหรับคันนี้ แล้วก็เป็นเครื่องดีเซลนะคะ นี่เติมน้ำมันดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ 2,500 ซีซี มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะคะ ตัวนี้เครื่องเดิมเครื่องสวยไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะคะ เป็นเครื่อง Common Rail ของ Mitsubishi ด้วยนะคะ เครื่องเดิมๆรับประกันได้เลยนะคะ นี่แบตเตอรี่ใช้งานได้นะคะ ฝากระโปรงหน้าก็เดิมๆสวยๆแบบนี้เลย
และสำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ ปี 2019 ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ แบบนี้นะคะ ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะทดลองขับนะคะ หรือชมรถตัวจริงนะคะ ก็มาได้ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 3 นะคะ ตรงสี่แยกโรบินสันจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะคะ หรือไม่สะดวกมานะคะ เรามีบริการจัดสัญญาถึงที่จัดส่งทั่วไทยนะคะ แล้ววันนี้นะคะจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ